Final เจ็ด เกมเปิดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะ ก็เดี๋ยวเราต้องมาคุยก่อนนะว่าสำหรับไอเกมเนี่ยตอนนี้มันเปิดแล้ว แต่ปัญหาคือหลายๆคนเข้าไม่ได้ นั่นเอง เอาละทีนี้เดี๋ยวผมจะมาบอกก่อนที่จะเข้าไปเล่นให้ดูแล้วกันนะ อย่างแรกเลยคือผมใช้ในส่วนของ วี พี เอ็น อันนี้นะฮะ วี พี เอ็น Super แต่ประเด็นก็คือว่า แม่งต้องเติม วี ไอ พี นะครับ ไม่งั้นเล่นไม่ได้นะ ส่วนประเทศที่คุณจะต้องมุดไปเล่นเนี่ย ในส่วนของออสเตรเลีย อันนี้เอาให้ชัดก่อนนะ ออสเตรเลียเล่นได้นะครับ อันนี้คือเซิร์ฟ global เนาะ ส่วนจริงๆเนี่ยมันมีอีกเซิร์ฟหนึ่งก็คือเป็นในส่วนของเซิร์ฟญี่ปุ่น ไอเห็นตรงนี้ไหมที่เป็นข้างขวาเนี่ย อันนี้คือเซิร์ฟ global นะครับ ส่วนไอ้ด้านซ้ายล่างเนี่ยเป็นเซิร์ฟญี่ปุ่น ทีเนี้ยผมลองโหลดโหลดมาทั้งสองเซิร์ฟแล้ว แต่ของเซิร์ฟญี่ปุ่นเนี่ยมุด วี พี เอ็น ญี่ปุ่นแม่งก็เล่นไม่ได้ด้วย เอาไว้ชัดนะ สรุปผมก็ต้องมายอมจบที่โดยการเติมเป็นรายเดือนนะฮะ เดือนนึงอยู่ สามร้อย บาท อันนี้คือยอมเติมเพื่อเล่นเกมนี้แล้ว แต่ว่ามันให้ทดลองก่อน เจ็ด วัน อย่างแรกคืออันนี้คือผมทดลองให้แล้วนะ หลังจากนั้นก็เข้าเกมและเล่น เอาไว้ชัดตรงนี้ก่อน อันนี้คือหนึ่งนาทีแรกก่อนที่จะเข้าไป
物語を
เล่นนะครับ หลายๆคนอาจจะ ไม่รู้ว่าเข้ายังไงเล่นยังไง มุดไม่ผ่าน ทำยังไงแบบไหน อันนี้คือ iOS
星が宿す
นะ ส่วนถ้าใครงงสำหรับคลิป
一つの可能性。
ว่าเราโหลดเกมเล่นยังไงก็มีคลิปสอนให้ไปแล้วนั่นเองนะครับ หรือว่าถ้าสงสัยก็เดี๋ยวทักมาก็ได้เนาะ ผมจะเอาไว้ใต้ description อีกที โอเคมา เดี๋ยวเราคุยถึงตัวข่าว มาแล้ว มาแล้ว โอเค กูรอตั้งนาน เดี๋ยวทีนี้ผมจะเล่นให้ดูแบบคร่าวๆสำหรับตัว gameplay ละกันนะครับว่า เจอเซฟิรอสแต่แรกเลยเหรอ อันนี้กดข้ามไม่ได้นะครับ skip ไม่ได้ด้วยนะ <laughs> เจอแต่แรกเลยฮะ เดี๋ยวเกมน่าจะสอนในการโจมตีเนาะ อ่ะ
新たな物語を始めようか、クラウド。
ตอนนี้เริ่มผจญภัยกันนะเขา โอเค อันนี้เป็นการสอนอย่างที่ผมคิดนะฮะ ไม่รอดเนาะ อันนี้เป็น ไฟ วึบโหภาพ เกมมือถือ อ่า นี่มีเวทไฟนะฮะ แล้วต่อไปเป็นเวทสายฟ้านะครับ อ่า อันนี้น่าจะเก็บ เก็บดาวก่อนป่ะ พอดาวได้แล้วก็ปุ๊บ แล้วมีคอมโบท่าไม้ตายด้วยนะครับ โอเค อันแรกคือเป็นท่าโจมตี อันที่สองคือเวท อันที่สามคือสายฟ้านะครับ อ่า ใช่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  ส่วนนี้ก็คือหลอดเวทมนต์นะครับ เนี่ย มันใช้ห้าหลอดเห็นป่ะ แต่สายฟ้าใช้สามหลอด โห ดูภาพ ให้ตายเถอะ กูยอมจ่ายเพราะเหตุผลนี้ โห Square Enix ของจริงว่ะ อันนี้คือภาพในเกมเนาะ แต่ตามที่บอกนะครับว่าเป็นเซิร์ฟ global แล้วถ้าหากใครอยากรี ไอ ดี เนี่ย มันสามารถ รีเซ็ตเกมตรงหน้าเกมได้เลยอะครับ เออ รีเซ็ตตรงนั้นเลย แล้วก็ต่อเลยอะ รีใหม่แบบเนี้ย แล้วก็รีเรื่อยๆ วนหาของหาอะไรอย่างเงี้ยครับ แต่ว่าตอนนี้ผมอาจจะยังไม่มีข้อมูลในส่วนนี้ เอาไว้ชัด เออ อันนี้เป็นตัวเอกอีกตัวแซกป่ะ ถ้าจำไม่ผิดนะแซก อ่าใช่แซก ขอบคุณที่ดู ดูอะไรของมึงวะ อ่า นี่เลือดโลแล้วนะครับ ฮิว อันนี้มีฮิวตัวเองด้วยนะครับ อันนี้รอหลอดเลือดแล้วก็ ตีแรงขึ้นเหรอ อ่า ใช่ครับ แล้วก็เป็นเวทน้ำแข็งเนาะ ส่วนเมื่อกี้คาวเป็นเวทไฟนะฮะ ไฟใส่ฟ้าและโจมตีใช่ไหม ไอ้แซกนี่น่า โหยดูภาพ อันนี้คือถ้าเลือดเริ่มลดเยอะ ห้าหลอดป่ะ สาม สี่ ห้า โอเค ได้ห้าหลอดแล้วฮิว โหยดูเสียงดาบ ดูเสียงนู่นนี่นั่น ปั๊บ ตรงๆนะ ไอ้แซกนี่แม่งเป็นใครวะ ไม่ดาบแม่งถือเหมือนคาวเลยวะ ผมไม่ได้ตามขนาดนั้นนะ อาจจะต้องขอโทษด้วยนะครับ อ่า อันนี้คือถ้า slash และ combo อย่าบอกนะให้กดอะไรด้วย แค่เนี้ย <laughs> แค่เนี้ย อ่า ก็น่าจะจบเป็นที่เรียบร้อยนะฮะสำหรับแค่ฉากเริ่มต้นเนาะ อันนี้ฉากสอนนะฮะ ใช้เวลาประมาณคือ สาม นาที นั่นเองนะ เห็นไหม Final Fantasy เจ็ด Ever Crisis ฉากที่คุ้นเคยไหม โลโก้ Final เจ็ด คุ้น คุ้นเคยไหม คุ้นคุ้นกันไหม อ่า อันนี้เอา gameplay มาให้ดูแบบคร่าวๆก่อนแล้วกันเนาะ ส่วนถ้าใครชอบก็ ลองโหลดเล่นกันดูนะครับ ส่วนระหว่างนี้ผมน่าจะ ไปหาข้อมูลก่อน ตอนเนี้ยไม่กล้าตอบเลยเลย เออ เพราะมือใหม่เลยอ่ะ อ่า โค้ดเบต้าก็ไม่ได้เล่นนะฮะ อันนี้ตัวเอกของของเราเนาะ จำชื่อยังไม่ได้อ่ะ เอลิสป่ะ ถ้าจำไม่ผิดนะ ชื่อเอลิส โหภาพ อ้าย อยากจะกรี๊ด เกมมือถือ เกมมือถือ แล้วมันทำเหมือน gameplay ที่เราเคยเล่นนะครับ เป็น turn-based เหมือนเดิม แต่ว่า turn-based อยู่ที่หลอดของใครมาก่อนอ่ะ มันไม่ใช่แบบ ใช่ไหม ความไวอ่ะ ถ้าโดนท่านี้ก็อาจจะช้าลง แหม่ ไม่ เหยียบดอกไม้ของเราได้ไง ข้ามไม่ได้นะ เอาข้ามได้นี่หว่า อ่ะ เดี๋ยวขอ skip แล้วกันเนาะ หูภาพเพิ่มแม่ง กูอยากจะกรี๊ด เนี่ยมีการ enchant อาวุธนะฮะ หรืออะไรต่างๆเนาะ เนี่ยมันเลยมีการสุ่ม แล้วก็อันนี้จะเป็นเหมือนการเดินตอนแรกๆจำได้ป่ะ ที่อยู่เส้นทางรถไฟอะครับ อันนี้สามารถ skip ได้นะ กด auto เดินประมาณนี้ แต่ภาพมันสวยกว่าสมัยก่อนเนาะ ถ้าเทียบ น่าจะเข้าไปในรังของมันนะครับ กด skip เลยแล้วกันนะ เนี่ยเนี่ยเนี่ยจำรังตรงนี้ได้ไหม ที่เราเข้าไปข้างในจำชื่อบอกได้แล้ว อ่า skip ต่อเลย อันนี้เป็นฉากต่อสู้นะครับ พอเจอก็จะเข้าไปข้างใน อ่า อันนี้เป็นการสู้จริงแล้ว เป้าหมายนะครับ จากนั้นช็อต ปึ้ง แต่รู้สึกเพื่อนเราจะใช้ skill ไม่ได้ไหม น่าจะไม่ได้เนาะ อ่ะช็อตอีกที โอเค การต่อสู้เป็นประมาณนี้ ตื้อดื้อตึ๊ดตื้อดื้อชื่อ โอเค หูเหมือน เหมือนเลย แต่ว่ามันเป็นออนไลน์นะครับ ดังนั้นมันเลยสามารถ co-op แล้วก็ไปฆ่าบอสกับคนอื่นๆได้ด้วยนะครับ แต่อย่างที่บอกนะ มันเป็นเซิร์ฟ global นะฮะ ยังไงก็เป็นอังกฤษล้วนนะฮะ สำหรับใครที่อ่านไม่ออกบ้าง ไม่ชอบบ้าง อันนี้ขออภัยนะครับ มันไม่มีทางเลือกครับผม แต่โหลดมาเล่นเพราะว่าแม่งสวย ของอันนี้ของจริง อ่า เปิดกล่องตาม map นะครับ ได้เงิน อ่า ว่าแล้ว ระหว่างเดินมันมันเป็นเกมภาษาครับ ระหว่างเดินเราก็จะเจอกับศัตรูด้วยเนาะ บึ้ม weakness นะฮะ อ่อนแอลง แล้วก็อันนี้เป็น ability เป็นท่านะครับ โอเค ตาย อ่ะ skill คนละทีเรียบร้อย ส่วนหลอด combo เนี่ย มันจะเพิ่มให้เราเรื่อยๆ เห็นปะ ยิ่งเก็บไปเยอะก็ยิ่งเรื่อยๆนะครับ จะใช้หรือไม่ใช้เอาไว้เก็บใช้กับบอสก็ได้ น่าจะเข้าไปข้างในเนาะ อ้าว เอาถึงตรงนี้เลยเหรอ อ๋อ ผมก็นึกว่าแบบเออ มันอาจจะมีโดดลงข้างล่าง หรือไปฆ่าบอส จำได้ไหมฆ่าบอส ถ้าถ้าใครทันนะ เฮ้ย น่า น่า น่าจะผ่านกันทุกคนปะวะ คนเล่นเกมอ่ะ อ๋อ อย่าง อ๋อ อย่างนี้เลยเหรอ หลักๆผมอยากไปถึงนี่ตรงแบบสุ่มอาวุธให้ดูอะว่า เออ อาวุธอะไรยังไง อ่า ใช่ใช่นี่นี่นี่ถึงแล้วถึงแล้ว เนี่ยเนี่ยเห็นป่ะ action นะฮะ แล้วก็ลงไปข้างล่าง ปุ๊บ จากนั้นเดินต่อเลยเดี๋ยวไปเจอบอสนะครับ เนี่ยเนี่ยเนี่ยอย่าง อย่างที่ผมบอกอะ เออ มันต้องมีฉากนี้ดิวะ อ่ะ เจอมอนอีกแล้ว ไม่มีเวทหมู่ต้องมีดิ เอาเวทรักษาเรามีนะครับ อันนี้เวทโจมตี อ่ะ โจม โจมตีไปก่อน โจมตีไปก่อน อีกที ปึ๊บ เรียบร้อย โห skill มันมีไล่ด้วยอ่ะ แปลว่าระหว่างไล่สามารถขัดจังหวะได้ อันนี้ชัดเจนนะ โห เกมแม่งทำโคตรดีอ่ะ ส่วนเผื่อมีคนถามนะครับว่าเซิร์ฟไทยจะมาไหมเนี่ย ก็ต้องดูกระแสตอบรับนะครับ แต่ว่าตอนนี้ store ของ <coughs> store ฝั่งอเมริกาคืออันดับหนึ่งที่เรียบร้อยนะฮะ ญี่ปุ่นก็อันดับหนึ่งเรียบร้อยสองที่เลยครับ คือมาวันแรกแม่งอันดับหนึ่งเลย ก็ไม่แปลกนะภาพแม่งแบบ ไม่แปลกอ่ะ อันดับหนึ่งไม่ ถ้าไม่หนึ่งสิแปลก ไม่แปลกอ่ะ ภาพโคตรสวยอ่ะ อ่า ได้หนึ่งหลอด ปึ้ม ตาย แล้วก็เพื่อนช่วยตีนะครับ เดี๋ยวนี้ผมน่าจะเล่นถึงบอสนะฮะ เอาให้ดูว่าค่าบอสเป็นยังไง ฉากเป็นแบบไหน เอาให้ดูแบบโดยเบื้องต้นนะฮะ ส่วนเพื่อนๆก็ไปโหลดเล่นกันได้นะ ปึ๊บ ต้องลงเองนะครับ มัน มันไม่ได้ auto นะ น่าจะมีฉาก save ด้วยดิ อันนี้ยังไม่รู้นะครับ สมมุติถ้าเราปัดเกมออกแล้วมันจะ save ให้ตรงไหน อันนี้ไม่รู้นะ อันนี้ไม่รู้ อ่ะ ขอ skip เลย น่าจะใกล้เจอบอสแล้วนะ ไอ้บอสหุ่นยนต์อ่ะ อ่า น่าจะเจอแหละ นี่ไง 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 มาแล้ว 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 บอสตัวแรกนะครับ ของเกม Final ที่เราจะเจอกันทุกคนนะฮะ แมงป่องนั่นเอง เดี๋ยวใช้ skill กันดีๆนะครับ เพราะถ้าใช้ไม่ดีนี่ มีสิทธิ์ตายนะ โอเค ช็อตไปก่อน มันน่าจะแพ้เวทถ้าจำไม่ผิดนะครับ โอเค จะโดนหางแล้วว่ะ เลเซอร์มาแล้ว เดี๋ยวเตรียมฮิวนะครับ นี่ไง น่าจะมีคนตายปะ โอเค เลือดลด แต่ไม่เยอะ แต่ไม่เยอะ ยังไม่แรงเท่าใน อ่า พี ซี โอเค ฮิวก่อน ผมอยากรู้ด้วยนะว่ามันฮิวเท่าไหร่นะครับ โห ฮิวหกสิบเจ็ด ชิบหาย <laughs> ชิบหายแล้ว เพราะ skill โดนหนึ่งทีมันล่อไปไอ้นี่อะดิ โอ้โห ตายห่าแล้ว โอ้ย โดนทีร้อยกว่า ฮิวแค่ เออ อย่างนี้ เออ อย่างนี้ค่อยคุยกันได้หน่อย อ้าว อันนี้ใช้ระเบิดได้แล้วนะครับ โอ้โห มีบาเรีย โอ้โห ปึ๊บ ตีไม่เข้า กูว่าแล้วมันบาเรีย ใช้ skill ก็ไม่เหมาะนะ skill ไม่เหมาะเลย แต่ combo ได้คู่แล้ว ไม่เหมาะ ไม่เหมาะ ไม่เข้าสักนิด อันนี้คือตีรองเฉยๆนะครับ โอเค เรียบร้อย อ่ะ หลังจากแตกนะฮะ skill รัวๆยาวเลย เออ ค่อยแรงหน่อย General Bomb โอเค จากนั้นเดี๋ยวฮิวก่อนนะครับ วึบ ตีมา เหมือนมันแช่ปะ เอาอีกแล้ว เอาอีกแล้ว เลเซอร์อีกแล้ว ปึ๊บ ป้องกัน ป้องกันนะครับ เอา ป้องกันคือเราไม่ตีนะ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะ skill เอามาละ อ้าว ชิบหาย เปลี่ยน เปลี่ยนไม่ทัน <laughs> โอเค คือบอสเนี่ยมันจะมีข้างบนเป็นวงกลมนะครับ จากนั้นมันจะ skill เนาะ ถ้าเราเลือกไปที่ป้องกันเนี่ย เราก็จะสามารถ อ่า ถึกกว่าเดิม ถึกกว่าเดิม โดยทันที โห เกมแม่งดีมาก ออกแบบดีมาก ยอมรับเลยอ่ะ หุย นี่ นี่มัน มันไม่ใช่แค่ turn-based แล้วนะ มีทั้งเกาะ มีทั้งโจมตี ถ้าเกาะก็คือเรายังไม่พร้อมในการโจมตีนะครับ โห เกมโคตรดีอ่ะ เดี๋ยวรอบอส skill นะครับ อันนี้ตีปล่อยมันตีธรรมดาไม่ ไม่ต้องแคร์ครับ สรุปคิวแค่คาวคนเดียวเลย อ่ะเด้งเลือดก่อน อันนี้รอดูว่าบอสจะ skill ulti อะไรอีกไหม แต่คิดว่าน่า น่าจะมีนะ น่าจะมี น่าจะมีรอก่อน อ่ะฮิวได้อีกแล้ว ปึ๊บ อ่ะมาละ มาละ อย่างเงี้ยครับ อย่างเงี้ยใช่ป่ะ โอ้โห แม่งเกาะ ต้องตี ล็อกดาวน์อ่ะ แม่งล็อกแล้วอ่ะ อ้าว กั้น เห็นป่ะ ก็จะโดนโจมตีเบาลง แต่เราก็ยังสามารถ skill ใส่มันได้นะ เห็นไหม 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 เออ เกมไม่เข้าใจคิดว่ะ ติดใจอ่ะ เกมอย่างเงี้ย เกมอย่างเงี้ยมาแล้วอ่ะ ไม่เล่นจริงเหรอ โอเค เนี่ย แล้วได้นี้มาด้วยนะครับ เอาไว้ใส่อาวุธนะฮะ อันนี้สายเวทเนาะ โอเค ที่เหลือก็ออกจากข้างนอกนะฮะ ก็เอาแบบนี้ละกัน ผมเล่นให้ดูแบบคร่าวๆเนาะว่าเป็น gameplay นะเนี่ยภายใน สิบห้านาทีเดินออกให้ทัน เดี๋ยวน่าจะเจอบอสอีกตัวนะ ถ้าจะไม่ผิด หรือจบเลย อ่า จบเลยนะครับ จบเลย จบเลย อันนี้เป็นการ select เข้าด่านตามปกตินะครับ ไฮยะ มีให้เลือกด้วยเหรอ โอ้ เลือกเป็น story จะเอาไหน โอ้โห โอ้โห มึงเอ้ย โหลดยาว โหลดยาวๆ โอเค มีให้เลือกตั้งหลายอันหลายเวอร์ชัน โอเคนะ ก็เป็นตามนี้แล้วกัน ส่วนใครชอบก็ลองไปโหลดกันดู ส่วนคลิปโหลดเดี๋ยวว่าเอาไว้ใต้ description ถือว่ามันเล่นให้ดู แล้วกันคร่าวๆ ส่วนรายละเอียดอื่นๆ ค่อยว่ากัน ตอนนี้ขอไปศึกษาก่อน ต้องเล่นสักระยะหนึ่ง โอเคนะ หวังว่าจะชอบสำหรับคลิปนี้นะครับ